อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มขึ้นมาเก็บบรรยากาศสวนที่ระเบียงบ้านให้เพื่อนๆชมนะคะ ก่อนป้าส้มจะขึ้นเชียงใหม่ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ บรรยากาศสวนดอกไม้ กุหลาบสีส้มนะคะ สวยไหม สวยเนาะ แดดเริ่มส่องละเบียงบ้านป้าส้มนะคะ สวนระเบียงบ้านค่ะ กุหลาบแดง เริ่มโรยแล้วค่ะ นี่ก็กุหลาบชมพู สวนระเบียงบ้านนะคะ ความสุขที่เราสร้างเองได้ เราชอบปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะ นี่ก็คือความสุขของป้าส้มค่ะ ชอบทำกับข้าว ชอบปลูกผักนะคะ เก็บบรรยากาศสวนบ้านที่กรุงเทพให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าส้มจะไปขึ้นขึ้นไปทำ สวนที่เชียงใหม่ เอาสวนที่เชียงใหม่ให้ดูด้วย สวยๆในดอกกุหลาบสีส้มนี่ สวยไหมหอมด้วยค่ะ อันนี้ก็ ฟักทองนะคะป้าส้มปลูกนานแล้ว แล้วเขาไม่เป็นลูกเนาะป้าส้มก็เลยตัดแต่งต้นเขาให้เขาแทงยอดนะคะ อันนี้ตัดกินบ่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ปลูกแค่สองต้นจริงๆนะคะ จะให้เพื่อนๆดูต้นแม่พันธุ์เขา เนี่ยค่ะ ต้นแม่พันธุ์อยู่แค่นี้เองนะคะ ปลูกใส่กระถางดอกไม้ไว้ แล้วทีนี้ดูความ งามของเขาค่ะ นี่ตอนนี้เขาแตกยอดเยอะมากนะคะ นี่ตรงกอนะคะ ตามเถาเข้าไปค่ะ นี่ตรงนี้ที่ป้าส้มเก็บไปแกงวันนั้นนะคะ เนี่ยยอดแถวเนี้ยที่ป้าส้มเก็บไปแกงวันนั้นเนี่ย นะคะ แล้วเขาก็ขึ้นใหม่ด้วย เห็นไหม เอ ต้นเดียวนะเนี่ยเพื่อนๆ ต้นมาจากตรงโน้นนะคะ ต้นมาจากตรงโน้น เห็นไหม แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงโน้นค่ะเพื่อนๆอยู่ตรงต้นมะนาวนะคะ ป้าส้มจะพาไปดู นี่ค่ะ ต้นที่สองนะคะขี้เกียจข้ามไปฝั่งโน้น นี่ต้นที่สอง แล้วเขาก็แตกยอดเยอะด้วยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเห็นไหมฟักทอง ปลูกตรงที่ระเบียงนะคะปลูกใส่ต้น ปลูกใส่ในกระถางดอกไม้เนี่ยค่ะ กระถางมะนาวกับกระถางดอกไม้นะคะ ได้เก็บกินค่ะ ยอดเขาแตกทุกข้อเลยนะคะ ผสมใส่ปุ๋ยคอกนะคะใส่ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ งามจริงๆ เนี่ยค่ะสวนระเบียงบ้านป้าส้ม อาจจะดูรกๆหน่อยนะคะแต่ว่ามันก็ ความชอบเนาะ ถ่ายให้เพื่อนๆชม นี่ก็โอ่ง โอ่งผักสวนครัวป้าส้มเห็นไหม ผักบุ้งกับผักกระแยงนะคะ ดูยอดผักบุ้งป้าส้มสิ ได้เก็บกินกับส้มตำนะวันนั้นก็เก็บไปกินกับส้มตำผักบุ้งยอดขาวค่ะเพื่อนๆแตกแขนงดีมากเลยนะคะ เนี่ย พอได้เก็บไปกินกับส้มตำนะคะ เห็นไหมปลูกผักกินเองง่ายๆค่ะไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะ แค่นี้ก็พอกินแล้ว เนาะ ไม่ได้ลงข้างล่างด้วยนะคะที่ระเบียงบ้านเองสวนระเบียงบนบ้านนะคะ ตรงชั้นสองของบ้าน ก็มีโอ่งมะนาวมะนาวก็ ให้ลูกอยู่ถึงต้นเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่า ลูกเขาก็ค่อนข้างดกอยู่นะคะ พอได้เก็บกินค่ะ สวยไหมคะ เก็บบรรยากาศบ้านกรุงเทพให้เพื่อนๆชม ย้อนแสงนิดๆ ผักบุ้งผักกระแยงเพราะว่าช่วงบ่ายตรงนี้เขาจะรับแดดนะคะ ผักบุ้งกับผักกระแยงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ